Black Cat Black Cat Black Cat แหวเมีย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 วโอ้โหวันนี้นะครับ มาอีกแล้วแกะกล่องโชว์นะครับ อันนี้คือ Star Wars นะครับ1:4 ของ Ion Studio The Mandalorian and the Child โอ้โห นี่คือซีรีส์ใหม่นะครับ
Destruction. You must reunite it with its own kind.
ปี 2019 ดิ นี่เป็นซีรีส์ล่าสุดของ Star Wars นะ ก็มาดูกันว่าของกล่องนี้จะเทพจะขิงแบบ Batcat Toy Hunter เนี่ยไปหามาสวยระดับ A A A บวก นี่พร้อมดูกันหรือยัง กล่องใหญ่ โอ้ยเอ้ย The Child คือตัวนี้นะครับ Baby Yoda นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเขาทำเป็นโมเดลแล้วจะน่ารักแบบตัวนี้หรือเปล่านะครับ Baby Yoda Baby Yoda ชืบชืบชืบนี่ แกะเลย กล่องใหม่ล่าสุด ซีรีส์นี้นะ เกิดขึ้น 5 ปีนะ หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดินะครับ เป็นการกำเนิดของแมนดาโลเรียน แล้วก็ The Child นะ นี่ครับกล่องเป็นอย่างนี้ เอ้ย ออกมาแล้วกล่อง Mandalorian and the Child Ion Studio นะครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างในนะว่าเป็นยังไง มาแล้ว step ที่ 3 นะครับ โอ้ สู่จักรวาลอันไกลโพ้นดืดทืดอุ้ยอุ้ย เอ้ย มาแล้ว นี่นะครับ นี่คือของในกล่องทั้งหมดโอ้โหต้องให้ดูเลย นี่ ตัวที่ 613/705 ทั่วโลกมีทั้งหมด 750 กล่องนะครับ The Mandalorian and the Child แขนนะครับ โอ้นี่เป็นแม่เหล็กนะครับ ชุบเข้าไปเลย นี่ ของ Ion Studio นะขนาด1:4นะครับ1:4ก็คือขยายขึ้น4เท่านี่คือเท่าไซส์คนจริงนะครับโอ้แขนสองข้างมาแล้ว ใส่หัวก่อนดีกว่า ตุ๊ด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  นี่อันนี้เป็น ฐานของ The Child หรือว่า Baby Yoda นะครับ เหมือนเปรเด็กไหม นี่เขาเป็นคาวบอยอวกาศนะเขาบอกไม่ใช่ลิเกอวกาศนะครับ ธีมคล้ายๆกับซามูไรพ่อลูกอ่อนนะของญี่ปุ่นนะครับเท่าที่พี่ศึกษามา ก็คือเขาจะพาตัว The Child หรือว่า Baby Yoda นี่แหละ หลบหนีนะ จากพวก จักรวรรดินะครับเอ้ยใส่ Baby วันนี้ชอบมากเลย หุยแม่เหล็กนี่แน่นมาก จุ๊บ นี่ Baby Yoda ผ้าคลุม ใส่หัว ครับ กดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ได้นะคุณก็จะได้เห็นแบบของเล่นนะครับของสะสมระดับเทพๆแบบนี้นะครับอันนี้อาวุธของแมนดาโลเรียนนะครับโหนี่ยาวเป็นฟุตเลยนะอาวุธนี่สูงกว่าตัวติดตรงนี้นะครับอาวุธ ข้างหลังมันจะมีปุ่มอยู่นะแล้วก็เอาอันนี้มาติด เท่ๆ ตาดาว เรียบร้อยแล้วครับนี่คือแมนดาโลเรียน1:4 ของ Ion Studio ตัวที่ 673/750 ทั่วโลกมีทั้งหมด 750 ชิ้นเท่านั้นนะอันนี้ The Child นะครับก็คือ Baby Yoda คือโยดาเด็กนั่นเองนะครับนี่เขาพาโยดาเด็กเนี่ยหลบหนีไปด้วยกันนะจากการตามล่าของจักรวรรดินะเหตุการณ์นี้เกิดจาก 5 ปีหลังจากจักรวรรดิล่มสลายแล้วนะครับเนี่ยนี่ก็คือเขาเป็นชาวดาวแมนดาโลเรียนนะเขาชื่อว่าแมนดานะก็คือถูกชาวแมนดาโลเรียนนี้เก็บมาเลี้ยงนะครับก็ นี่ถือว่าเป็นนักรบที่เก่งสุดในจักรวาล Star Wars นะเขาห้ามถอดหน้ากากนะหน้ากากเหล็กนี้ต้องใส่จนแบบ เป็นกฎเหล็กเลยว่าห้ามโชว์หน้านะครับแต่ว่าอยู่ในซีรีส์รู้สึกจะโชว์หลายตอนเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าการโชว์หน้าของแมนดาโลเรียนในซีรีส์นี่แบบว่า แบบโชว์หน้าในจังหวะที่เด็ดมากๆเลยนะครับคุณต้องไปติดตามนะอันนี้เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของ Star Wars เมื่อปี 2019 ที่ Batcat Museum and Toy Thailand Batcat Toy Hunter ได้ตามล่าหามาเพื่อจะมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของเล่น Batcat Museum and Toy Thailand นะครับ
พิพิธภัณฑ์ Black Cat Museum and Toy Thailand พิพิธภัณฑ์ของเล่นที่มีของเล่นจัดแสดงกว่า 60,000 ชิ้น เพื่อนๆมาดูได้ที่ซอยรามคำแหง 14 เปิดบริการทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น บัตรผู้ใหญ่ราคา 100 บาทเด็ก 50 บาท แล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆของเล่นรออยู่
Batcat Toy Hunter พี่แบทแมวตามล่าหาของเล่นของขิงๆเทพๆมาอยู่ในตู้ Star Wars อีกแล้วนะครับเมียวมาเจอกันมาเที่ยวนะเมียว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 